สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนสมัครสุขภาพพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากนี่แล้วพี่น้อง
เอ๊ะ
อ่านจ้างโคโลกาพี่น้องเอ้ยจ้างโคโลกาให้
ข้าวแข็งคนว่า
เพราะว่า
แล้วบาดนี้นะ
สีดำหน้าพี่น้องดำแถวบุ่งแถวพายอยู่ลุ่มพูนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก้าสิแซ่อันน้ำสิแซ่ก้ากับบ่มีพี่น้องเอ้ยก้าก็เหี่ยวหอดโอ้ย พูน น้องแทนนะน้องเอิญเอาไป เอาไปก็คือสิบ่เฮิงดอกเบิ่งคักแล้ว
อย่าเฮ็ดจะปะเต้ตอกมากากเนาะ
อืม
ลูกบอกกล้วยอือ
อ้าว น้องมะลิก็พ่อน้องมะลิพี่น้องเอ้ย พูนน้องฟ้าพี่น้องปุ้ยเฮ็ดเป็นล้อมทางเลย เพิ่นขยันได้พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเบิ่งเอาอายุประมาณแปดปีเจ็ดปีแปดปีพี่น้องเอ้ยโลกาเพิ่นซอยแม่เพิ่น โลการับจ้างนะแม่เพิ่น
น้องมะลิก็มาลกกาซอยอีแม่ไว้ลูก
พูน อันนี้ก็ลูกสาวลูกสาวกับแม่พี่น้องเอ้ย โลกา โลกไว้ไว้ในลูกล่ะอุ้ยหมวกก็บ่ได้ใส่
เหลือแค่ยาวก็ยังบ่ใส่
เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ลูกล่ะ
อีหลาเอ้ยอีหลาเขาอยู่ห่มลูกหลานต้นพี่เอาไว้อีแม่
อ
มานั่งห่มลูกไปเก็บบางอย่างอยู่ห่มไว้ไว้ลูกหลานไว้ไว้อย่าไปเจ๊ลูก
ืม คู่หาบาทพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจก็แชทมาหาแม่น้องแทนพี่น้อง อ่านโทรให้คนมามื้อเช้านี่ก็ว่าสิมาก็ยังบ่เห็นมาเท่าเดี๋ยวนี้เลยคือสิบ่มิดจ้อยเลยแหละ ช่วยปานนี้เลย น้ำพูนเตก็แตกจากแตกจากเลย
น้ำลายพี่น้อง
น้ำลายเกิน
ต่อกระจุมมาเป็นเดี๋ยวอยู่เลยเนาะ
ต่อกระจุ่มมาแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว
เอาไปกินน้ำใช่ไหมเนี่ยท่าน อีลาอีลาคำแพงอีแม่
ดอกนี้ บรรยากาศพี่น้องแดดคักแดดแน่เรียรอพี่น้องเอ้ยผู้แลบ่อนน้ำข้าวจ้าจานอยู่ผู้แลพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้ดำนะพี่น้องเอ้ยดำน้องนะ โลกเป็นหลอมเป็นหลอมโอ้ย หลอมทางนูบ่ลอย
มึงกับลูกกูอยู่กับพระเอาก้าไปค้นผ้ามาลกไปยังพอน
มึงไหนพี่น้องกะนะตาย
มาลูกมามาจะไปหาเขาวกล้องคนได้ลูก
ตายอันแดดกระดกกระดอพี่น้องเอ้ยคือนั่นนี่แหละน้ำหอบบ่มีใส่แส่ก้า เอาลงน้องผู้น้องใครไหนแต่มีน้องมีน้ำ น้องแท่น่ะไปแล้ว อ่านอาเอิญเอาไป น้องเอิญเพิ่นเอาไปแล้วเรียบร้อยแล้ว น้องเอิญเอาไป ตอนนี้ก็แบบอันสวยเลยแดดกระแดดพี่น้องเอ้ยจะสิได้กะเพราะเท่าได้บ่พออันเท่าได้กะบ่ดำเดี๋ยวก็บื้ออื่นก็โลกต่ออีก
อยู่ห่มไปลูกนั่งก็ถือได้อยู่ห่มลูกแล้ว
มานั่งเข้ามานั่งอยู่ในพี่ตีลอย มาไว้ไว้มานั่งอยู่โฮมพี่
แม่แม่เอาหยาพี่หมอบอกหายก่อน
ฮึโอ้ยลูกขาเอ้ยผู้ได้มัดผมให้นะฮะแม่ปูสองแม่ลูกนะให้มันได้อันร้อยหนึ่งเด้อร้อยปลายเด้อสองแม่ลูกอันเด้อ
จ่ายไปช่องไม่รู้ว่าได้กี่ร้อยลบไปเรื่อยๆได้นะบ่
อีป้าอันนี้ได้นี่ผู้โลกาไว้นี่
เออแล้วได้อยู่แล้วเราช่องไม่รู้ไปนั่น
แม่มึงจะไหวโลกะ
ใช่แม่นะถ้ามึงเห็นไม่เฮ็ดคือแบบว่าว่ามีที่ถ้ากับไปชักยาสองเขาไว้ได้แล้วลุกบัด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 
อุ้ย
หยาดละมาเลยนะเรา
มึงรู้ไก่อะไรเนาะเนาะ
ถ้าน้องแทนอยู่น้องแทนก็ป่วนคือกันแหละพี่น้องเอ้ยน้องแทนนะผูนสวะบสวะบเลยเบิ่งหมู่มัดนะง่ายบัดบัดตัวเองมัดนะยากคือว่ามาลุงผู้ผู้ไหว
เมียบอกงงกูไปโอกะใครนา
อืม
กูมากะนี่แล้วนั่งยิ้มเมียเนี่ยไปจับมากะ
อืม
เจ้ากูมาตรงนี้มันเป็นอะไร
อืม
มันงาม
อืม
กะเขาก็กะใหญ่กะยาวเนาะ
อืม
ถ้าชอบลงไปกูพมาเรียงไงเนี่ยมันจะเป็นวี
อืม
เป็นแค่เป็นแค่เป็น
อืม
เนี่ยเบิ่งเป็นแค่เป็นกำเอ็ดโอ้ยอยู่
อืม
เขาก็สิเฮียนมากคือเจ้า
อืม
เขาดับเลยเขาก็อย่างนี้อีนางว่าวัน
ดำแล้ว
ว่าวันจองเงาะเหรอบ่
อืม
บอกไม้ยังบ่เฮ็ดทำบอกไม้เฮ็ดมันออกมาหากูโลกะนี่
อืม
นั่นอะไรผู้หกบาทกูกัน
อืม
ใจลงของมันน่ะป้าเขาจะบอกว่าง่ายอ่ะทั้งมึงยังว่าหยาบนั่นนี่
อืม
เอออันโง่ที่อัน
อันนี้นะคะเป็นอันนี้นะคะเป็นก้าง่ายแน่
ได้ลายเติบเลยนะพี่น้องเอ้ยแต่สิบเจ้าสิบใจนอนอยู่หกโมงหาโมงหกโมงสิบใจอีกลงมากก็แล้วแต่สิบเจ้าเลย
ไพ่ตอนรอบเที่ยงแล้วว่าพึ่งตุลาเต็มเอิก
ถ้าบ่ได้เมื่อดำใช่บ่เฮ้ย
บ่เอวบ่ดำได้
ซุมกูดำเนาะ
เออ ให้ดำนะบ่ดำ
ผ้ากล้ายาวเนาะท่าเนาะลาวปวดลาวป้วด
โอ ย
แม่ลูกแม่แม่นี่คนไปลูก
ลาวปวด
เก้าบาทหนึ่งสองบาทนั่นเอออันแต่มามาดเก้าบาทหนึ่งสองบาทเลยมาแต่เช้าไปหาเพนน่ะกูเอาแล้วร้อยป่ายน่ะปู ถ้ากูหกบาทได้บาทนี่นะ
มันโลกง่ายบ่ มันโลกง่ายบ่
อู้ จักจักว่ายังยังวะ
ไปก้าวเข้าไปโลกของเขาไม่ทำแปลแบบนี้กันนะ
นกกระติก่อนได้เนาะ
อันความมันง่ายนะ
อืมพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็แดด
แต่ว่าเมียบอกน้องว่าเฮาผู้มาจะเช้า
เออ คนกะเขาห่ม
เฮายังบ่ได้ก็
อีร้อยคนกะเขาห่มบ่ อู
น้อยน้อยลกกำน้อยผมไว้ลกกำ
้
แล้วกูนี่ได้เนาะคือกูแล้วกูเขาลบกันนี่เนาะ
น้อยผมไว้
อันกะป้านี่เพิ่นยังบ่ทันได้ยาว
เฮาพอลกเต็มกำเฮามาเต็มกำเฮามา
ยังบ่ทันได้ยาวค่ะปานใดพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ยาวเลยแหละประมาณขอมือหนึ่งนี่แหละ กะสามตานี่คือสิได้เครื่องทงอยู่บ่จักเนาะสี่ตานี่คือสิได้เครื่องทงอยู่บ่จักเนาะปะ
มันคือสิบ่ได้ดำเนาะ บ่ลงช่อยเนาะ
ของไผ
ฮะ
ของไผ
ของมึงเหรอ
เว้าไปดีมากติ
บ่ได้ว่าไปอีท่อนลุงข้องกูบวม ใส่อือใส่น้องขึ้นมาบ่งออกเต้านี่นะเต้าใส่หุ้นติ่งนั่นนี่บ่
คนกับบ่หลายพี่น้องเอ้ยบอกให้คนมาแรงแม่ต้องแต่ไปหาคนแหละ พังเบิกกะนี่แหละ
เข้ามากูเข้ามาเอื่อยพี่
อีกว่านี่หัวไปเขานั่งอีกพอขึ้นหัวมาย้อนใส่อันน้องแดงที่ข้องนี่
พังเบิกกะว่าสิได้กะจักร้อยนี่แหละลก
เออก็เฮาก็จังนั่งเบิ่ง
อืม
ก็ให้เขามาดำน้ำคนนั้นก็หัวกากระตุก
ลกกะกะลกบ่
เออคนเรามีหัวดำก็
อย่าเฮ็ดได้
กูกูบ่ลงน้ำ เขาบอกว่าว่าหายชื่อ
โอ้ป้าฮาโลหายซื่อๆป้าเพิ่นบ่ได้เอาเงินพี่น้องเอ้ย
อืมป้าเพิ่งไปเอาเงินพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่งใจดี
มื้ออื่นมึงก็ให้ป้ามึงลบมื้ออื่น
เออพังเบิ่งพังเบิ่งอันนี้แหละ
มันคนงานโบราณแต่เขาดำ
ลุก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 
เพราะว่ามันอันไง
คนนี้ผู้ดำนะโลกก็ได้
อืม มายกกับมือกูเนี้ย
เขาบ่มากดำ ก็ตามชื่อเลยเขาบ่มากดำแล้วแบบเขาเมื่อย
มันบ่แม่นว่าเมื่อยกูใครกินข้องกูบอกว่ากูก็สิลงดำช่วยเขาอยู่
เขาอยากนั่งเลยล่ะขาย
จึงน้อยมันสิบวมไปแห้งกูสิบ่เฮ็ดกูตา
เอ๊ะ นี่แม่อีน่าอีก้า เอาลกมาเพื่อนไป
อืม แม่น้องแทนน่ะมัดกะอีกสองปีสามปียังมัดบ่ได้งามเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน่าใหญ่ลูกลูก นั่งก้าเท่าไหร่นะ
โลกกะอันมัดกะเท่าไรปีเนี่ยยังมัดกะบ่พออัน อันไหนอยู่ ยังมัดบ่อันอันนะปานใด เงินเงินน้ำเฮาบ่ได้มีได้ผู้อันสิจ้างให้กับเขายังบ่ทันได้มาอยู่ มีอยู่สี่คนหาคนโลกพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปยังไงนะ
โอ้อีร้อยอีร้อยคนกล้าเขาห่มไปลูกไป เอากล้าเขาห่มเด้อ
อยากได้ใครมีทาง
เอาเขาห่มไป
บ้านนั่น
อืม
ตามากลงไปพร้อมกันลูก
ไม่ใช่ต่อ
เด้นะ
มันไม่ได้สามสิบ
แต่ที่หาเลยดิ
เห็นไว้ไหม
บ่เขามาได้พยาเค็มนะปะ
ยังนั่นนะมุ่นนั่นแหละ
คุณห้ากระซิบหมัดนี่
ฉันก็บ่เอาเฮ้ย
บ้าบ่บ่สิปลามันยังเนาะ
ลูกไปเลยไหม
ได้พี่น้องลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมสองน้องแทนพี่น้องรอเบิ่งรอชมตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย